เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย โลกนี้เต็มไปด้วยปัญหา คนเต็มไปด้วยทุกข์ ถ้าคนไม่มีสติปัญญาก็จะแยกแยะปัญหากับความทุกข์ไม่ได้ โลกนี้มันไม่เที่ยง มันเคลื่อนไปเรื่อยๆ ก็เกิดขึ้นตลอดเวลา เช่นสุขภาพเรารักษาเอาไว้ดีแล้ว ไม่นานก็ป่วย เพราะมันไม่เที่ยง ทุกข์นั้นมีหลายแบบหลายชั้นหลายตอน ในทางปริยัติจำแนกไว้ถึงสิบประการ แต่สำหรับนักภาวนา เรามาเรียนรู้กันบางอย่าง ทุกหยาบที่เกิดขึ้นเรียกว่าทุกขเวทนา เช่นเจ็บไข้ได้ป่วย ปวดเมื่อย หนาวร้อน หิวข้าวก็ทุกข์ มีทุกข์ทางกาย ทุกข์ทางใจเราเรียกว่าทุกขเวทนา อันนี้เป็นทุกข์ทั่วไป ทุกคนไม่ว่ามนุษย์และสัตว์ก็มีทุกข์กันทั้งนั้น ถ้าพวกเราหัดภาวนาก็จะเห็นทุกข์ตลอดทุกเวทนาเยอะแยะ เมื่อนั่งอยู่ก็เมื่อย หายใจเข้าก็ทุกข์ หายใจออกก็ทุกข์ ถ้าสติเราตามจิตไม่ทัน มันก็ยิ่งวิตกก็ยิ่งเกิดทุกข์ ถ้าจะสังเกตเห็นว่าเราพยายามหายใจอยู่ตลอด ที่หายใจไปเพื่อแก้ทุกข์เท่านั้นเอง ที่เปลี่ยนแปลงอิริยาบถอยู่ตลอดเวลาก็เพื่อแก้ทุกข์เท่านั้นเอง สิ่งทั้งหลายมันเปลี่ยนไปเรื่อยไม่คงที่ เวลาเราภาวนามากเข้า ไม่ใช่เห็นแค่ทุกข์ทางร่างกาย เราจะเห็นเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวของเรานั้นเป็นของชั่วคราวทั้งหมด มีมาแล้วก็มีไป เช่นเรานั่งอยู่ รูปนั่งก็อยู่ไม่นาน เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนอิริยาบถเป็นยืนเป็นเดิน จะเห็นได้ว่าทุกลักษณะมันคือสิ่งที่ไม่สามารถจะทนอยู่ได้ตลอดเวลา ต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ไม่ว่าจะเป็นนั่งยืนนอนเดิน เพื่อให้ร่างกายเราผ่อนคลายขึ้น ความสุขเป็นของทนอยู่ไม่ได้เช่นกัน เกิดขึ้นอยู่ได้ไม่นานก็เปลี่ยนดังนั้น ความสุขก็มีทั้งความทุกข์ หมายถึงมันทนอยู่ไม่ได้ ถ้าเราใช้ปัญญาของเราพิจารณา จะเห็นว่าความสุขบางครั้งก็เป็นตัวทุกข์ เพราะว่าทุกคนก็อยากมีความสุข เมื่อเกิดมีอยากจะมีความสุข แต่ความสุขไม่ได้เข้ามาหาเรา จิตของเราก็เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องทุกข์ เอาไว้ว่า ทุกขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา โดยสรุปอุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ขันธ์ทั้งห้าย่อลงมาคือรูปกับนาม เราต้องรู้เห็นรูปและนามว่าเป็นตัวทุกข์ เราถึงจะปล่อยวางรูปนามได้ ถ้าเราปล่อยวางรูปนามได้ก็พ้นทุกข์ เบื้องต้นเราได้ยินว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ เราก็คิดว่าคนเกิด คนแก่ คนเจ็บ คนตายเป็นทุกข์ เมื่อเราภาวนาปฏิบัติมากขึ้น เราจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คนเกิด คนแก่ คนเจ็บ คนตายเป็นทุกข์ แต่ก็เป็นทุกข์ชั้นนอก ขันธ์ของเราเกิดขึ้น เมื่อเราไปยึดมั่นในคำว่าขันธ์ทั้งห้า นั่นแหละคือตัวทุกข์ พอภาวนาต่อไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าขันธ์นั่นแหละเป็นตัวทุกข์ จิตจะมีความอยาก จิตจะมีความยึดขันธ์หรือไม่ก็ตาม ท่านจึงบอกโดยย่อว่าอุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ การรู้ทุกข์นี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด สำหรับการปฏิบัติ ในทางพระพุทธศาสนาไม่ใช่แค่นั่งสมาธิ หวังแต่ทำสมาธิไปเรื่อยๆ แล้วจะพ้นทุกข์ ไม่มีทางพ้นเลย การทำสมาธิไปสร้างภพภูมิที่ละเอียดขึ้นไป นอกจากรู้ทุกข์แล้ว ไม่มีวิธีอย่างอื่นที่จะเห็นได้เลย คำว่าอุปทานขันธ์ไม่ใช่แปลว่าขันธ์ที่ถูก ที่ยึดมั่น แต่เป็นขันธ์ที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น ก็คือขันธ์ที่พวกเราทั้งหลายมีกันอยู่นี่แหละ ก็คือขันธ์ที่สามารถเอามายึดมั่นได้ เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นได้ เท่านั้นที่เป็นตัวทุกข์ ไม่ใช่ต่อเมื่อยึดมั่นแล้ว ขันธ์จึงจะกลายเป็นตัวทุกข์ ในความเป็นจริง อุปทานทั้งหมดเป็นตัวทุกข์ จะยึดหรือไม่ยึดมันก็ทุกข์โดยตัวของมันเองอยู่แล้ว ความเข้าใจจากการปฏิบัตินั้นประณีตมาก ว่าโดยย่อว่าโดยเข้าใจไปคนละเรื่อง แต่ถ้าเรารู้ความเข้าใจมีคำว่าทุกข์ ถ้ามีความอยาก มีความยึด และก็มีความทุกข์ขึ้นมา ไปยึดขันธ์แล้ว เมื่อเราไปยึดขันธ์แล้วทุกข์ เราจะมุ่งหาจุดที่ว่าทำอย่างไร จะไม่ไปยึดขันธ์ จะหาทางไม่ให้ยึดขันธ์ พอเราคิดว่าถ้าอยากจะยึดก็ทุกข์ ก็เลยคิดว่าทำอย่างไรจะหายอยาก อยากกินก็ไม่กิน แกล้งมันซะ ต่อไปก็จะไม่มีความอยาก มุ่งไปจัดการที่ตัวความอยาก ถ้าเข้าใจแจ่มแจ้งในคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะรู้เลยว่าขันธ์นั่นแหละเป็นตัวทุกข์ ไม่ใช่ขันธ์นั้นเป็นทุกข์ ถ้ารู้ทุกข์แจ่มแจ้ง ความอยากให้ขันธ์เป็นสุขจะไม่เกิดขึ้น ความอยากให้ขันธ์พ้นทุกข์จะไม่เกิดขึ้น อยากให้มีสุขไปทำไม อยากให้โง่ มันก็จะไม่มีทางมีความสุข ความอยากทั้งหลาย มันมีอยู่แค่นี้แหละ ความอยากที่มีกิเลส หนึ่งพันห้าร้อย ตัณหา หนึ่งร้อยแปด จริงๆ ก็คืออยากให้ขันธ์เป็นทุกข์ อยากให้ขันธ์พ้นจากทุกข์เสีย พอเข้าใจขันธ์เหล่านี้เราก็จะมีความสุข ในท้ายที่สุดนี้ขออ้างบารมีธรรมแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ปกปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญด้วยเถิด และขอบารมีธรรมแห่งองค์พระดูได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกท่าน ให้มีความคล่องตัว คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เจริญพร